สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือนตุลาคม 2563 นะคะ นี่ค่ะ พาชมแปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่ของ บ้านสวนทรงรักนะคะ ฟิลิปพาร์ทนี่ค่ะ น้องออกรวงสวยมากๆค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ น้องแตกรวงแทบ ทุกต้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่บางต้นก็ยังตั้งท้องอยู่ค่ะ นี่ค่ะ บางต้นก็ยังตั้งท้องอวบๆอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนสีได้นิดหน่อย เดี๋ยวพาไปดูแปลงใหญ่นะคะ แปลงใหญ่นั้นเปลี่ยนสี แทบทุกต้นแล้วค่ะ เขาออกรวงก่อน นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ ปีนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรา เป็น ผลงานแรกเลยค่ะ ที่เราได้ ดำนาปีนี้ค่ะ ปีที่แล้วเราไม่ได้ดำเพราะว่าเรา ใช้หว่าน แต่ปีนี้ มันแล้งมากมีแต่หญ้าเราก็เลยต้องถอนกล้าออกมา แล้วก็มาดำ ทุกอย่างขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระองค์มีแผนงานที่ดี ฝนไม่ตกแล้งแต่ เราได้ พลิกแพลงทำการถอนเป็นกล้าแล้วก็มาหวามาดำใหม่ นี่ค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวผลงานออกมา สวยงามขนาดไหน ได้กี่ กระสอบนั้น เดี๋ยวเราให้ติดให้ชมนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยของเรา โอ้ยข้าวหางรูสวยมากค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราได้ ทำ ที่ได้ข้าวงามขนาดนี้ค่ะนี่ตรงนี้เปลี่ยนสีบ้างแล้วค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสีไรเบอรี่แล้วค่ะ สีดำสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกดีมากค่ะนี่ โอ้ยสวยอยากโชว์ อยากโชว์ค่ะ สวยจริง ๆ ค่ะ โอ้ยสวยสวยค่ะ อยากโชว์ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ตื่นเต้นสุดๆ นี่ค่ะ สวยจริง ๆ สวยมากมายค่ะ ว้าว สูงมากค่ะ สูง ประมาณ หนึ่ง เรียกอะไรดีอะ น่าจะ50 เซนเกือบ60อะค่ะ สูงค่ะ เมตรกว่าโทษที สูงเป็นประมาณเมตรกว่าๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะนี่ ว้าว สวยจริงๆค่ะ โอ้ดูทางนี้สิคะ โอ้ยทางนี้ก็ดกดกจริงๆค่ะ นี่ค่ะสวยจริงๆเลย อยากโชว์ค่ะโอ้ว้าว ดกมากๆค่ะนี่ ว้าว นี่ค่ะ น้องดกจริงๆค่ะ ดูค่ะ ดกจริงๆค่ะสวยสวยสวย นี่ค่ะ ข้าวไรเบอรี่แปลงน้อยค่ะ ว้าว คุณสามีก็ ดื่มกาแฟค่ะ นี่ค่ะมะละกอ ว้าวสวยสวยค่ะ นี่ พาชมกระท่อมน้อย พาไปสวัสดีคุณ สามีหน่อยนะคะทำอะไรอยู่เอ่ย บองชู มอนาโม
สวัสดีครับ Bonjour mon amour.
จ้า สบายดีนะคะทำอะไรอยู่คะ
ผมให้ดอกไม้
โอ้ย ดูสิคะสีม่วง สวยมากค่ะกระท่อมเรา
ชอบมากมาก
นี่ค่ะ อ๋อคุณสามีเก็บดอกไม้ที่ร่วงให้ปลา นี่ค่ะดกอีกแล้วค่ะอยากโชว์ค่ะ อู้ดกมากค่ะ ตอนนี้น้องก็ เป็นพวงระยะเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นพวงระยะจริงๆค่ะสวยมากๆค่ะอุ้ย นี่ค่ะ สวยจังเลย นี่ค่ะ ว้าว สีเขียวนี่มันเป็นอะไรที่สดชื่นจริงๆค่ะ สวยงามสดชื่นมากๆค่ะนี่ อือหือ สวยจริงๆค่ะนี่ กระท่อมน้อยของบ้านสวน มี อะไรให้ชมตื่นตาตื่นใจได้ตลอดค่ะนี่ ว้าวเราก็ได้โชว์ไปแล้วตอนเป็นดอกแต่วันนี้เราขอโชว์ที่ น้องเป็นผลนะคะนี่ค่ะ ตอนเป็นดอกก็โชว์ตอนเป็นผลก็ต้องโชว์อีกค่ะนี่ค่ะ ถึงแม้ว่าบางพวงจะไม่ค่อยสวยนะคะแต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะมีงามแล้วก็มีไม่งาม เป็นเรื่องธรรมชาติของเขา นี่ค่ะดูดกนี่นี่นี่ดูพวงนี้สิคะไม่มีร่วงเลย เต็มเต็มค่ะนี่พวงนี้ก็เต็ม พวงนี้ก็น้อยนี่ค่ะธรรมชาติค่ะ ว้าวสวย สวยจริงๆค่ะ ว้าวอยากให้ลูกๆมาเห็นกับตา สวยค่ะ ท่านใดอยากชมก็ต้องรีบมาดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เห็นกับตาค่ะมาดูได้ค่ะเดี๋ยว ก็ร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ บ้านสวนหลังน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะของแถมให้ชมปลา สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พาชมข้าวไรซ์เบอร์รี่ของ บ้านสวนทรงรักนะคะ ตอนนี้ ข้าวเปลี่ยนสีแล้วค่ะ น้องเปลี่ยนสีแล้วนี่ค่ะ เป็นสีไรซ์เบอร์รี่แล้วค่ะ ดกมากค่ะปีนี้ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอ้ยมดกัด นี่ค่ะ รวงสวยมากๆค่ะนี่ค่ะ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาชม นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ สีเขาจะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ ปีนี้ข้าวเรา ดกค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ รวงใหญ่มากค่ะ ว้าวปีนี้ได้ผลผลิตสุดยอดขอบคุณพระเจ้าค่ะ ถึงจะแล้งแต่เราก็ดูแลเอาใจใส่ ช่วยถอนหญ้าช่วยสูบน้ำใส่ เราก็เลยได้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ รวงสวยมากค่ะดกมากค่ะ นี่ค่ะ สวยสวยจริงๆค่ะ อาจจะไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงไปในนานี่ค่ะ รวงสวยค่ะ ว้าวรวงสวยมากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงน้อยอีกนะคะ โอเคค่ะ